ตอนแรกผมไม่คิดนะว่าผมจะสอบได้ คืออย่างน้อยผมก็คิดว่าผมน่ะสอบได้แบบไม่ได้ที่ หนึ่ง แบบนั้นน่ะ แต่อยู่ดี ๆ ได้ที่ หนึ่ง ค่ะ
คือแม่ก็ไม่ได้คาดหวังกับการเรียนออนไลน์ แล้วก็เรียนพิเศษเยอะเท่าไรพอมาเห็นน้องเขาตั้งใจเราก็ดีใจนะ
อืม
คือตอนแรกอะที่เราซื้อมาเราก็แบบอย่างน้อยก็ได้หนังสือมาเป็นแบบไว้กอดเล่น
อืม
มีแบบฝึกหัดให้น้องได้หัดทำในเวลาว่าง แต่ว่าพอเราซื้อคอร์สมาแล้วอะค่ะ
อืม
มันก็จะมี เอ่อ ตัวคลิปที่ครูสอน อย่างเงี้ย ตอนแรกเราก็ไม่คิดนะว่าน้องจะนั่งดูได้เป็นแบบชั่วโมง ๆ เพราะว่าเหมือนกับเขาก็อาจจะแบบเหนื่อยบ้างจากการเรียนแล้ว แต่ว่าคือพอเห็นเขาตั้งใจเรียนแล้วอะ เราก็เลยบอก เออ เรามาถูกทางแล้ว มันก็เหมือนเป็นการปิดจุดอ่อนของตัวเอง การที่เราดูซ้ำ ๆ แล้วเราทำโจทย์ย้ำ ๆ ไปเนี่ย มันทำให้เขาพัฒนาตัวเขาเองด้วยอะค่ะ
อือฮึ
โชคดีนะว่า ว่าคลิปที่ครูสอนเนี่ยเราสามารถดูเองได้ เราสามารถแบ่งเวลาได้ วันนี้น้องอาจจะดูไม่หมดพรุ่งนี้ก็มาต่ออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ไปดูต่อ
อย่างแรกเลยคือเราต้องดู ดูตัวลูกเราก่อนเนาะว่าพื้นฐานลูกเราอะเป็นแบบไหนเนาะ
อือฮึ
ทีนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าลูกเราอะอยู่ level ไหน ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เราไม่รู้ว่าลูกเราประมาณไหนอะ ก็ใช้วิธีการโทรหา Together เลยดีกว่า จะมีคุณครูนะคะผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยแนะนำ แล้วก็ guideline ให้เราได้ว่าประมาณการว่าเราอะอยู่ใน level ไหน เราถึงจะไปเริ่มตรงนั้น เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราพื้นฐานที่ยังไม่แน่นเนี่ย แล้วเราไปเริ่มอะไรที่มันยากเกินไปอะ เด็กก็จะรู้สึกท้อ แล้วก็ไม่ไหว แต่ว่าสำหรับบางคนที่แบบพื้นฐานแน่นแล้ว อย่างวีนอย่างเงี้ย พอได้แล้ว การที่เรียนคอร์ส Sprint เนี่ยจะเป็นการตะลุยโจทย์เนาะ มันก็จะเป็นประโยชน์กับน้องที่เป็นการฝึกคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย แล้วการที่เรียนกับครูน้ำครูวันนะมันเหมือนมี
อือ
guideline ให้เรา อันไหนที่เราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเข้าใจมากขึ้น แล้วอย่างที่บอกว่าข้อดีของการเรียนออนไลน์ก็คือเราสามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้ สามารถหยุดแล้วก็ว่างเมื่อไหร่ก็มาดูได้ อยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรเวลาของครอบครัวของลูกเรายังไง อันนี้อะน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ผู้ปกครองอะจะต้อง จะต้องแบ่งเวลาให้น้องนะคะ ในการเตรียมพร้อมเตรียมตัวในการที่จะเข้าสอบอะค่ะ
ประยุกต์ได้ เทคนิคแรกเลยที่ผมชอบมาก ๆ เลย นั่นก็คือเทคนิคการตัดวงเล็บ ถ้าหากว่ามีลบอยู่ข้างหน้า อีกเทคนิคหนึ่งที่ผมชอบนั่นก็คือพื้นที่ครับ
ก็ขอบคุณคุณครูน้ำครูวันค่ะ ที่สละเวลามาสอน แล้วก็ให้ความรู้ แล้วก็ประสบการณ์นะคะ ในการทำโจทย์ต่างๆ จนน้องได้ประสบผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยิ่งเริ่มไวยิ่งได้เปรียบ
ลุยไปด้วยกัน
กับครูน้ำ
ครูวัน
Together